สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำนี้อยู่กับคุณปาจรีย์ สูญสินพงษ์และดิฉันปาริชาติไวยกวีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 6 มิถุนายน 2557 เวลา 15:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ในการนี้นายวิบูลย์ คูสกุล เอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน นายฉินยู่เซิน อดีตที่ปรึกษาฝ่ายวัฒนธรรมจีน สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ในฐานะผู้แทนเกียรติยศของกระทรวงวัฒนธรรมจีน นางฉางยู่เหมิน รองผู้อำนวยการกองกิจการเอเชีย กรมวิเทศสัมพันธ์ กระทรวงวัฒนธรรมจีน นางหัตถยาคูสกุล ภริยาเอกอัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาชนจีน ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้ารับเสด็จ และเสด็จออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง ไปยังโรงแรมที่ประทับไชน่าเวิลด์ โดยมีนางอุรีรัตน์รัตนพฤกษ์อัครราชทูตพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งเฝ้ารับเสด็จสำหรับการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ เพื่อทรงศึกษาดนตรีกู่เจิง ในการเตรียมความพร้อมในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารส่งเข้าร่วมการฝึกภาคสนามในหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เวลา 10:50 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์กองร้อยบินกองพลบินทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อส่งเข้าร่วมการฝึกภาคสนามหลักสูตรหลักประจำโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 ในการนี้ทรงวางพานพุ่มทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่ 1 เจ้าพระยาสุรศรีซึ่งเป็นแม่ทัพที่นำชัยชนะสมัยสมรภูมิสงครามทุ่งลาดย่าในสงครามเก้าทัพเมื่อปีพุทธศักราช 2328 บริเวณพื้นที่ค่ายสุรศรีต่อมาเสด็จไปยังวัดถ้ำมะเดื่ออำเภอไทรโยคโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องไทยที่นั่งบูชาพระพุทธชยันตรีหลวงพ่อใหญ่พุทธเมตตาพร้อมทั้งทรงวางพวงมาลัยณที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองและพระครูบาศรีวิชัยจำลอง จากนั้นเสด็จไปยังพื้นที่ตรวจภูมิประเทศบริเวณเจดีย์พระพุทธศรีมงคลธรรมยาตราพระเจดีย์วิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะเจดีย์พระพุทธศรีมงคลธรรมยาตราเสร็จแล้วทรงฟังการถวายบรรยายสรุปวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติการและการประมาณการด้านข่าวกรองโดยการตรวจการภูมิประเทศจริงประกอบแผนที่สถานการณ์ที่มีลักษณะเป็นที่ราบแคบๆตามลำน้ำแควน้อยมีห้องภูมิประเทศทางลึกซึ่งมีเครื่องกีดขวางตามธรรมชาติเป็นจำนวนมากร่วมกับนายทหารตำรวจและนายทหารมิตรประเทศที่เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรหลักประจำของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 โดยในการฝึกครั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 20 ซึ่งจะต้องทรงนำนายทหารนักเรียนที่ทำหน้าที่เป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการฝึกปฏิบัติตามโจทย์ที่ได้รับมอบหมายให้ลุล่วงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามหลักสูตรทั้งนี้หนทางปฏิบัติของฝ่ายเราคือการใช้ส่วนปฏิบัติหลักเข้าตีฝ่ายข้าศึกตามแนวทางการเคลื่อนที่ด้านทิศเหนือของแม่น้ำแควน้อยและแนวที่ 2 การใช้ส่วนปฏิบัติหลักเข้าตีฝ่ายข้าศึกโดยใช้แนวทางการเคลื่อนที่ด้านทิศใต้ของแม่น้ำดังกล่าวซึ่งมีเกณฑ์เสี่ยงที่สำคัญคือการข้ามลำน้ำแควน้อยภายใต้การกดดันจากฝ่ายตรงข้าม ต่อมาเสด็จไปยังบริเวณสะพานยานโทนสะพานข้ามแม่น้ำแควน้อยทรงฟังการถวายบรรยายสรุปลักษณะลำน้ำแควน้อยที่เป็นเครื่องกีดขวางที่สำคัญในพื้นที่ปฏิบัติการโดยท่าข้ามที่สำคัญต่างๆของแม่น้ำแควน้อยที่ฝ่ายเราสามารถใช้ทำการข้ามลำน้ำเข้าตีต่อฝ่ายตรงข้ามได้ จากนั้นเสด็จไปยังพื้นที่เพื่อตรวจภูมิประเทศบริเวณที่ประดิษฐานพระพุทธนวอุดมมงคล 38 ณ วัดเขาน้อยชินราช ทรงวางพวงมาลัยที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลองและรอยพระพุทธบาทจำลองและทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธนวอุดมมงคล 38 เสร็จแล้วทรงฟังการถวายบรรยายสรุปแนวความคิดในการสนับสนุนด้านต่างๆของกองพลทหารราบที่ 20 โดยการตรวจการภูมิประเทศจริงประกอบแผนที่สถานการณ์ได้แก่ด้านการส่งกำลังบำรุงครอบคลุมในเรื่องของการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ต่างๆการซ่อมบำรุงการส่งกลับการรักษาพยาบาลและสถานที่ตั้งด้านการส่งกำลังบำรุงที่สำคัญ ด้านการกำลังพลการบำรุงและรักษาขวัญการทดแทนกำลังพลการรักษากฎระเบียบและข้อบังคับการควบคุมทหารผลัดหน่วยและสถานที่ตั้งทางการกำลังพลที่สำคัญด้านกิจการพลเรือนครอบคลุมในเรื่องของการปกครองฝ่ายพลเรือนลักษณะของประชาชนในพื้นที่การเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาการควบคุมผู้อพยพและผู้ลี้ภัยและสถานที่ตั้งทางด้านกิจการพลเรือนที่สำคัญ
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อสุนัขจรจัดได้เกิดเป็นศูนย์รักสุนัขหัวหินนะคะโครงการต้นแบบในการบริหารจัดการอย่างมีระบบครบวงจรและสามารถให้ท้องที่อื่นๆนั้นสามารถปรับไปใช้ได้ค่ะติดตามทั้งหมดนี้ได้ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดงานของในหลวงตอนศูนย์รักสุนัขหัวหินค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับคุณทองแดงสุนัขที่เกิดข้างคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาเขตวังทองหลางไว้เป็นสุนัขทรงเลี้ยงเมื่อปลายปี 2541 แม้เป็นเพียงสุนัขจรจัดแต่ทรงยกย่องว่าเป็นสุนัขที่กตัญญูรู้คุณและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จำหน่ายเสื้อคุณทองแดงให้คุณทองแดงได้ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ ศูนย์รักสุนัขหัวหินสร้างขึ้นเมื่อปี 2546 เป็นโครงการตามพระราชประสงค์เพื่อเป็นแหล่งพักพิงของสุนัขจรจัดในเขตเทศบาลเมืองหัวหินได้รับการสนับสนุนพื้นที่จากวัดเขาอิติสุขโตทั้งอย่างพระราชทานเงินจัดตั้งมูลนิธิศูนย์รักสุนัขหัวหินในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อใช้ดูแลสุนัขและพระราชทานเงินสมทบมูลนิธิอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันโดยมีเทศบาลเมืองหัวหินดูแลการดำเนินงาน และเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2557 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงาน เป้าหมายสำคัญคือการลดจำนวนสุนัขจรจัด อาทิ ทำหมัน และรณรงค์ให้เจ้าของเอาใจใส่ ควบคู่กับการดูแลสุนัขภายในศูนย์ จัดแบ่งกลุ่มออกเป็น กลุ่มสุนัขโตเต็มวัยให้เลือดแก่สุนัขป่วยได้ กลุ่มสุนัขโตเต็มวัยแต่ไม่สามารถให้เลือดได้ รวมถึงกลุ่มลูกสุนัขสำหรับให้ผู้รับไปอุปการะและกลุ่มสุนัขพิการเจ็บป่วย มีกิจกรรมหลากหลายอาทิ ธาราบำบัดเพื่อรักษาโรค และการว่ายน้ำในสัตว์ปกติยังเป็นการออกกำลังกายอย่างดี การคัดเลือกสุนัขที่มีคุณสมบัติครบ เพื่อเป็นสุนัขให้เลือดของธนาคารเลือด โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหิน
ในวันนั้นเนี่ยสัมผัสได้ถึงพระเมตตาที่พระองค์ท่านมีต่อสุนัขครับแม้ว่าเป็นสุนัขจรจัดพระองค์ท่านก็ไม่ ได้รังเกียจเลยนะครับพระองค์ท่านก็ทรงพระเมตตาแล้วก็ทรงพระเกษมสำราญที่จะ ให้อาหารกับสุนัขจรจัดเหล่านี้นะครับ ตัวผมเองซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานในโครงการนี้นะครับแล้วก็ผมยังคิดว่าคนที่เป็นคนรักสุนัขนะครับแล้วก็คนที่มีใจที่อยากจะคิดช่วยเหลือสุนัขจรจัดนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาอยู่และพระองค์ท่านทรงเป็นต้นแบบในการที่จะทรงนำพวกเราเพื่อให้เห็นปัญหาสุนัขจรจัดแล้วก็ทรงอยากให้แก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดเหล่านี้นะให้เป็นการแก้แบบครบวงจรธนาคารเลือดจากสุนัขจรจัดหลายคนมองว่าสุนัขจรจัดสามารถให้เลือดได้หรือเปล่ามีความปลอดภัยหรือไม่นะครับก็เรียนว่าสุนัขจรจัดเนี่ยก็สามารถที่จะให้เลือดได้ถ้าเขาปลอดจากโรคนะครับนั้นเนี่ยการที่เขาสามารถที่จะให้เลือดได้นะครับแล้วก็เลือดของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีและก็ปลอดภัยให้เลือดได้ก็จะเป็นประโยชน์กับสุนัขที่มีเจ้าของนะครับที่เขาเจ็บป่วยแล้วก็รอการรับเลือดที่โรงพยาบาล
สุนัขจรจัดที่เกิดมาไม่มีเจ้าของ หรือเคยมีเจ้าของที่รัก วันนี้ได้มีที่พักพิง และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนสุนัขที่มีเจ้าของ แต่สุดท้ายจิตสำนึกความรับผิดชอบของเจ้าของ จะมีส่วนช่วยลดปัญหาสุนัขจรจัดได้ในทุกท้องที่
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความสำลิดผลแห่งเส้นทางการพัฒนาทรงครองราชย์เพื่อประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมี ติดตามได้จากคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้ดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์
ดิฉันปาริชาติไปกวีพร้อมทีมงานขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ